มาติดตามคดีนี้กันดีกว่ารองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะก็เผยทนายของแพทย์ณปภาประสานขอส่งเอกสารประกอบรายได้ต้นเดือนเมษายนนี้นะคะโดยจะมีการเรียกสอบพยานอีกเตรียมประชุมความคืบหน้าในวันพรุ่งนี้ค่ะ พลตำรวจตรีชาตรีไพศาลศิลป์รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดหรือบชปส.เปิดเผยว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนได้ส่งจดหมายไปถึงนางสาวณปภาตันตระกูลหรือแพทดารานักแสดงชื่อดังและภรรยาของนายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชหรือว่าเบนซ์เรซซิ่งนะคะผู้ต้องหาฐานร่วมกันฟอกเงินในคดียาเสพติดให้ส่งเอกสารประกอบรายได้มาภายใน7วันซึ่งจะครบกำหนดในวันอังคารที่จะถึงนี้ล่าสุดทางทนายความของนางสาวณปภาได้ขอเลื่อนส่งเอกสารทั้งหมดไปเป็นต้นเดือนเมษายนขณะเดียวกันรองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดยังกล่าวอีกว่าในวันพรุ่งนี้พนักงานสอบสวนได้เรียกพยานที่นางสาวณปภาได้นำเอกสารฉบับหนึ่งมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ครั้งเข้าให้ปากคำซึ่งระบุว่าเป็นผู้ว่าจ้างงานของนางสาวณปภาแต่ล่าสุดตำรวจยังไม่ได้รับการประสานและนอกจากนี้ในวันอังคารที่ 28 มีนาคมจะเรียกพนักงานสอบสวนประชุมติดตามความคืบหน้าคดีดังกล่าวด้วย